นี้ที่เข่นฆ่าผู้ศรัทธา โดยเจตนาเขาจะอยู่ใน นรกญะฮันนัมตลอดกาล และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธคิ้ว พฤติกรรมของเขา และสาปแช่งเขาและอัลลอฮฺทรงเตรียมการลงโทษอันเจ็บแสบอันยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้ที่อะไรเข่นฆ่าผู้ศรัทธาโดยเจตนาและ คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าซีบาบุนมุสลิมฟูซูกุนวะกิตาลุฮุกุฟ การด่าทอมุสลิมด้วยการถือเป็นการฝ่าฝืนอย่างหนึ่งและการเข่นฆ่ากันถือเป็นการปฏิเสธอย่างหนึ่ง วะฮาซิฮิตุซัมมานุซูซุนวะอีด ประโยคเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษหรือโองการเหล่านี้ บรรดานักวิชาการเรียกหลักฐานเหล่านี้ว่าเป็นหลักฐานในการสำทับเหมือนกับคนที่ด่าทอมุสลิมคนที่เข่นฆ่ามุสลิม ประโยคเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือหลักฐานที่พูดถึงในเรื่องการสำทับนั่นเองวันนาซูกอดอิฟตารกูฟีฮาซินนุซูดอิลาตอรอฟัยนวะวะซัต บรรดาผู้คนผู้ที่มีอีหม่านบรรดามุสลิม บรรดา คนในอดีตเนี่ยพวกเขาขัดแย้งกันในหลักฐานเหล่านี้ แตกออกเป็นสองฝ่ายและอีกฝ่ายหนึ่งอยู่สายกลาง ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเรา ศึกษาเราจะเห็นได้ชัดว่าทำไมถึงกลุ่มคอวาริจหรือกลุ่มมุอ์ตะซิละห์ ที่ถูกเรียกว่าอันวาอิดียะห์ที่นำหลักฐานแค่เพียงด้านหนึ่งในเรื่องของการสำทับทำไมเขาไม่ได้เอาอีกด้านหนึ่งอีกฟากหนึ่งในการให้ความหวัง ดังนั้น กลุ่มเหล่านี้เขาขัดแย้งกันอันเนื่องมาจากเอาหลักฐานแค่เพียงด้านหนึ่งด้านใดฟากหนึ่งฟากใดฟันมุรจิอะตุอะคอซูบินุซูซินวะดิวะตะรกูนุซูซันวะอีด กลุ่มมุรจิอะห์กลุ่มที่ให้ความหวังพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกลุ่มมุรจิอะห์คือกลุ่มอะไรคือกลุ่มที่ บอกว่าการอีหม่านไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติ คุณกระทำความผิดได้เลยแค่คุณกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ความผิดเหล่านั้นมันไม่มีผลต่ออะไรอีหม่านของคุณ พวกเขายึดหลักฐานอะไรพี่น้องยึดหลักฐานในคำสัญญาว่าอัลลอฮ์ทรงสัญญาว่ามันก็ละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะคอลันญันนะใครก็ตามที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ว่าเขาจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ทำความผิดหรือไม่กระทำความผิดเพราะการกระทำเป็นการเติมเต็มเท่านั้นไม่ถือว่าอยู่ในส่วนหนึ่งของการอีหม่านดังนั้น พวกเขามองแค่เพียงอะไร หลักฐานในเรื่องของอะไร คำสัญญาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทิ้งอีกฟากหนึ่งนั่นก็คือหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคำสำทับวะกอลูกุลลุซัมบินซิวะชิรกิฟะฮุวะมักฟูรุนฟันอีมานุลาตะดุรุมะฮูมะซียะห์